นี่ครับมากินอย่างเดียวไม่ช่วยงานเลยนะครับมาก็มาสายนะครับ เงาอินเสิร์ต
มีคนสายกว่าหนูอีก
ใครสาย
เยอะแยะ อุ้ย เฮ้ย โอ้
เราจะได้ไม่ต้อง เนี่ยหมดนี่แหละยกเว้นพัดลม
เอาพัดลมออก
ถ่ายในโดมแสงไม่เคยสวยสักที
มืดผมถ่ายไม่เกี่ยว
มันในโดมมันมืดแล้วแสงมันมาจากรอบๆเราถ่ายในโดมไม่เคยได้ที จะต้องเอาไฟมาอัด ตอนนี้พักซ้อมนะครับตอนนี้พักซ้อมแล้วก็ให้ พี่พีนำทีมพี่ๆป.6 มาช่วยกันจัดของ เดี๋ยวเราจะจับรางวัลไปเรื่อยๆนะครับจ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 ับไปน่าจะหมดวันนี้พอหมดวันแล้วก็ของก็น่าจะหมดพอดีประมาณนี้ มีของใหญ่ๆนี่มีหลายๆอย่างอุ้ยอะไรนะเนี่ยพี่อะไรที่เป็นงูอ่ะ ครับอะไรที่เป็นงู
มันเหมือนเป็นแบบงูบังคับอะ
อ๋องูบังคับ
ไม่เกี่ยว
โอ้โหแต่ละอย่างโคตรอลังการเลย <laughs> นะซ้อมไปตื่นเต้นไปนะครับจะได้ไม่ง่วงนะปกติแล้วมาซ้อมดนตรีเนี่ยถ้าซ้อมยาวๆเนี่ยมันจะเหนื่อยเหนื่อยแล้วง่วงอยากจะหลับอย่างเดียวเลย นะวันนี้เราจะทำไงก็ได้ไม่ให้เด็กง่วงนะครับ ของเพียบเลยไม่รู้กี่ลังนะ โอ้ อ้อมทำงานบ้างมึงอะ โอ้ สวัสดีตะวันมาทำงานเลย เอาของแพงหรือของใหญ่ไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาของเล็กๆไว้ข้างๆถ้าโต๊ะไม่พอเอามาเพิ่ม มีโต๊ะเยอะอยู่โต๊ะไม่พอก็ขยายเพิ่มอีก ประมาณนี้ ของใหญ่ๆให้กูสักชิ้นหนึ่งสิ ใหญ่ๆงูก็ได้ งูอะไรไม่รู้นะเนี่ย เก็บเลย เริ่มจับเลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะได้ระบายของออกจากตรงนี้เพราะว่าของมันเยอะมากเลย งู มีของบอกว่ามันเป็นเบาๆข้างใน อ๋องูบังคับ ที่ได้มาจากหัว แต่เขาแยกไว้เพื่อให้มันเข้ากล่องได้นะครับเข้ากล่อง อันนี้ใช้ชาร์จไฟโอ้กูไม่บอกวิธีหรอกพวกนี้เก่งกว่ากูเยอะเรื่องพวกนี้ งูตัวนี้เป็นของ โอ้ติดมือพูดมาเลย ธีรพงษ์คุ้มเดช มา รับไปเลยลูก เอามาอีกเอามาอีกไอ้ตุ๊กตาบ้าง ตัวไหนก็ได้หยิบ หมายูนิคอร์นนี่เป็นของ ทันศินีน้ำหนึ่งครับ เข้าไว้งูเป็นของผู้ชาย ตุ๊กตาเป็นของผู้หญิง พี่ขออีกพี่ เอามาเอามาเอามา แครอทครับผม ซิสเลอร์ อันนี้จากใครบ้างไม่รู้กูจำไม่ได้แล้ว แครอทครับ นิชนันป.6 ครับ ลำโพงครับผมลำโพง ออกแม่งเลย คือเยอะจัดเลยหยิบอะไรได้เอาออกหมดเลยตอนนี้ ลำโพงทูบูธเป็นของ มันเขียนชื่อมันสั้นเลยวะนัด ดูดิพื้นที่ตั้งเยอะมันเขียนข้างล่าง โอ้ยไม่เคยเรียนศิลปะกับหมูไงวะเนี่ย เอามาอีกเอามาอีกนิวหยิบมาหนึ่งอัน โอ้โหอะไรวะเนี่ย อ๋อแก้วน้ำแก้วน้ำ ตะวันทองบูนอ้าวพี่ตะวันนี่หว่า
อ้าว
มา เก็บเมื่อกี้นี่ เอาไปหาที่เก็บเองนะอย่าให้หลงนะ พลอย5/1อย่า กันครับ หมดนะครับใครยังไม่ได้ในนี้ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้แสดงว่าไม่ได้เขียนชื่อนะครับ หมดได้ครบทุกคนโอเค ของไว้ข้างล่างเก้าอี้ตัวเอง ที่ใครที่มันอย่าไปยุ่งกันนะอย่าแกล้งเอาตีนเขี่ย มาเป็นของตัวเองนะครับ อันนี้เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะสกูตเตอร์ไฟฟ้านะวิธีใช้นะครับ จริงๆมันไม่มีที่เสียบเราก็วิธีใช้ก็คือกลับบ้านไปซื้อปลั๊กสามตามาลูกซื้อปลั๊กสามตามาแล้วก็ปอก ตัดออกตัดปลั๊กสามตาออกให้เหลือแต่สายทองแดงแล้วก็เอาสายทองแดงมันมาม้วนติดกับรถนะพันให้เยอะที่สุดแล้วที่พันแล้วเราก็ไปเสียบปลั๊กแล้วเราก็มาขี่ แล้วก็รถไฟฟ้าไงเป็นรถไฟฟ้า ตอนนี้ใกล้จะบ่ายโมงแล้วนะครับ ซ้อมยาวไปพร้อม เพลงชาติไทยเวอร์ชัน slow motion ดูซิว่าแยกกันไปครึ่งชั่วโมงแล้วได้อะไรมาบ้างนะครับ เพลงชาติเวอร์ชันช้าๆ ปั๊ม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 เอาแค่นี้พอนะเตรียม 1 2 1 2 3 ลูกน้องพี่ตะวันตายเกลื่อนเลยว่ะ ไปนี่ไปที่พร้อม เอาเมื่อกี้ซ้อมไงเมื่อกี้ซ้อมรอบนี้ก็ ซ้อม พร้อม หนึ่ง ดูโน้ตเหรอ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม มี FC ส่งเงินมาให้จับรางวัล10 ซองครับผม
ว้าว
จริงพี่
เรายังมีสิทธิ์อยู่ไหมนะ
หนึ่งรางวัล
ตุ๊กตาตัวใหญ่
ไม่กล้าจับ
เอามาทำไมตุ๊กตา
เยอะไป
สงสัยไม่มีใครให้กด
ป.6 ถ้าเกิดวันไหนไม่ได้ติวโอเน็ตก็ลงมาเล่นนะ แต่ถ้าเขาให้ติวโอเน็ตเราก็ไม่เล่นกันได้เพราะป.5 เขาก็เล่นได้แล้วแหละ ยังไม่ง้อพวกเธอหรอก น่าสงสาร <laughs> ต้องทำใจว่าปีนี้เป็นปี มหาบรรลัย
จำไม่ได้
เดี๋ยวเราจะเอาใหญ่ใหญ่ลงไปหาเล็กไล่ลงไปหาเล็ก ก็เรียงเอาพี่ก็เรียง
อันนั้นจองแล้วจองแล้ว
ตั้งไว้แค่นี้ละกันต้องออกสักทีวะ
เจ็ดได้ถ่ายอยู่ปะ ดูมัน เดี๋ยวเขามาทำงานกันมันมากิน เอาขึ้นมาดูหน่อย อ้าวนักเรียนครับฟัง เดี๋ยวเราจะจับครูไม่แน่ใจว่าของจะหมดหรือเปล่ารอบนี้ ถ้าใครได้แล้ว สามารถกลับบ้านได้นะครับ แต่มันอาจจะเหลืออีกรอบหนึ่งเพราะว่าของเหลือเยอะมากถ้าใครจะรอก็รอถ้าใครไม่รอกลับบ้านก่อนได้เลยโอเคไหม อันนี้เป็นเงินรางวัลนะครับFC เขาส่งมาให้จับ ซองละ100 บาท10 ซองหญิงกี่ซองนะหญิง10 ซองแต่50
เท่าไหร่ละ 40 อันนี้ 41 42 43
อ่ะโอเค ของที่ใหญ่ที่สุดครับตุ๊กตาหมี เอาจับหน่อย ตุ๊กตาหมีตัวนี้เป็นของ
แก้มเกต
เฮ้ย
ถ้าพีนี่ฮาเลยนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
พี่จะเอาลงพำ
BM ธวัชชัย
เอ๊ะโอ้ยตัวได้เลยอะน้อง
อ่ะอันไหนลองลงมาอันไหนลงมา
ในพัดเรา
โอ้โหไอออมไม่ต้องกักไว้ออมเอามาเองไม่ได้หรอกเองไม่มีวาสนาหรอก
ไอ้น้องปะเนี่ย
โอ้ โห ทำไมตัวนี้ใหญ่กว่าวะ <laughs> ตัวนี้เป็นของ
ของใครของใครพูดชื่อเร็วพูดชื่อพูดชื่อ
ใคร
ใบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
เฮ้ยผู้ชายหมดสิทธิ์
<laughs> สานีครับผม
ของจริงของจริงเต็มบ้านแล้วคนนี้เต็มบ้านแล้ว
ว่าแล้ว บอกแม่ซื้อเตียง2 ชั้นเลยนะ
เต็มบ้านแล้ว
โอ้สุดยอด
ต่อไปเอาอะไร ลำโพง อุ้ยสกูตเตอร์เหรอสกูตเตอร์สกูตเตอร์
สกูตเตอร์ต้องออกมาโชว์แล้วแหละ
สกูตเตอร์สกูตเตอร์
ใหญ่กว่าตัวน้องอีกอ่ะ สับใครอ่ะ
โชว์หน่อยพี่พีโชว์หน่อย
โชว์หมูได้ไหมมันไม่เห็นหมูอ่ะ
โว้ สกูตเตอร์อันนี้เป็นของ
เราต้องประกอบก่อน ผู้ชายหรือผู้หญิงแค่นั้นแหละชื่อขึ้นต้น
ผู้หญิง
เฮ้ย
เป็นของนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยปราบ
เราเคยเรียนหมดเราเคยเรียน
น้องพลอย5/1ครับผมโอ้ยหมานจริงๆวันนี้ เฮ้ยเอาแทมเบอรีนพี่สมชายมาจับเลย
เดี๋ยวพี่
มีนะเพลงเอาห้าว่าเราไม่มีเวลาแกะเล่นหรอก ส่งกลับบ้านให้หมด มาเอาต่อไปแทมเบอรีนนะครับแทมเบอรีนไอ้ที่กระโดดดึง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 อ่ะ จริงๆแล้วเขาส่งมาให้เยอะมากนะครับนะถ้าเราไม่แจกถ้าเราไม่ทยอยแจกไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้มันจะเยอะเต็มไปหมดเลยแจกทั้งวันก็ไม่หมด แม่มารับไหมลูก แม่มารับแม่ไม่ต้องรับหรอกขี่กลับบ้านไปเลย นี่ครับแทมเบอรีนครับโอ้
เฮ้ยอยากเห็นภาพประกอบอ่ะแกะประกอบ
ไม่ต้องรอ
อยากโดดสักครั้ง
แจก โอ้โหอะไรวะ
แต่วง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 
อยู่ทีมประถมอินดี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
แต่วงเทินสักอย่าง เฮ้ย
แตรวง ไม่ได้ เนย6/1ครับ โอ้
มีใครมารับไหม
อ่ะไล่มาไล่ระดับมาทีนี้พี่เลือกเลยพี่เลือกไว้เลยลูก
อันนี้เลยละกันมันต้องออกแล้ววะ
ลำโพงทูบูธครับลำโพงทูบูธ
บอกเลยว่านี่ตัวท็อปจริง
อ่ะมอบในไปอยู่ฝั่งนั้นก่อนเดี๋ยวพี่สมชายเขาจะได้เห็นว่าเราส่งต่อไปแล้ว เฮ้ยมาช่วยหน่อย เอ้ยเอากลับไปเองไม่อยากได้กลับไปเอง ลำโพงบลูทูธอันไหนพี่พีโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ก่อนอันนี้ก่อน
โอ้โห
ไม่ใช่เล่นๆนะมีไมค์ร้องคาราเกะด้วย
โอเค อันนี้มูลค่าประมาณ 80,000 บาทนะครับ
ถ้าเกิดเป็นเราเรื่องอันนี้ไปแล้วเกิดเป็นตกเด็กๆ
เมทินี่ อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเราต้องดีใจกับน้อง
เฮ้ยเงียบเลยวะ
เราต้องดีใจกับน้อง
ลำโพงฟ้าต่อไปลำโพงแดง
สักทีเถิด
สลินทิพย์เค้ก ว้า
ดีใจกับน้องดีใจกับน้อง
ดีใจกับน้องสิดีใจดีใจแบบเต็มใจหน่อย
น้องพี่ดีใจด้วย น้องพี่สอนน้องมานะ
<laughs> น้องรักน้องรัก
เฮ้ยไม่ธรรมดา
อะไรวะเนี่ย หม้อชาบู ใช่เหรอ ลองเขย่าดูดิ หม้อชาบู
แต่มันแกะมาแบบนี้มันน่าจะแบบ
ไม่รู้แหละอะไรจะเป็นข้างในน่าจะหม้อชาบูแหละคิดว่า ตะวันทำโบ
เปล่า
จริงๆถ้าออกกว่านู้นนะ
นี่ลำโพง
มาเลย
เฮ้ย
น้องแพรวป.6 ครับผมแพรวไม่หมานป่ะวันนี้ อ่ะต่อไปเลยต่อไปเลยพี่
เอาเลยครับ
ขากล้องขากล้อง
ขากล้องอ่ะ
ขาตั้งกล้อง
ขาตั้งกล้องนี่ใช้ได้จริง
อ่ะมาให้แพรว ขาตั้งกล้อง
ไม่ต้องมาแย่งพี่แล้วนะ
น้องแพรวเฮ้ยแพรวมาต่อจากแพรวตลอดนะ
รอบแรกก็
<laughs> 3 รอบแล้ว
ฉลากติดกันไหมเนี่ย
ครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับนะปล่อยเด็กๆกลับบ้านแล้วแล้วก็แจกของหมดแล้วนะครับยังไงก็ ขอบคุณ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่ส่งของมาช่วยที่ส่งของมามอบให้แก่เด็กๆเนาะนะวันนี้คุณหมูอาจจะไม่ได้พิธีการหรือไม่ได้สนุกมากเท่าที่ควรนะเพราะว่า เราค่อนข้างซีเรียสเรื่องการซ้อมนะครับนะเวลาซ้อมมาคุณหมูจะซีเรียสมาก นะก็เลยมันก็เลยสนุกไม่ได้นะครับนะวันนี้ก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านนะที่ส่งของมาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับนะขอบใจเด็กๆทีมแตรวงด้วยนะขอบใจเด็กๆทีมดุริยางค์ด้วยนะที่วันนี้มากันเกือบครบนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะที่มาส่งมารับเด็กๆเนาะ นะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ